คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะครับโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของความเคลื่อนไหวล่าสุดของ คุณซูซูนะครับหรือว่า T Arrow Capital นั่นแหละนะครับนะก็ถือว่ามีเรื่องอัปเดตมาแบ่งปันกันนะครับรวมถึงมีเรื่องของ Coinbase นะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินต่างๆแล้วก็เหมืองต่างๆที่เทกันอยู่อย่างหนักหน่วง ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมานะไม่ใช่ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เราจะได้เห็นตัวเลขแล้วว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ ใกล้แล้วหรือยังนะครับแล้วก็มีชาร์ตต่างๆที่น่าสนใจสำหรับวันนี้มาแบ่งปันกันเต็มอิ่มอย่างเช่นเคยนะครับรวมถึงนะครับผมถ้าใครต้องการที่จะสั่งซื้อในเรื่องของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ e-book นะครับสำหรับรวมสูตรเทรด Bitcoin Backtest ย้อนหลังกว่า10 ปี ไม่รู้เรื่องกราฟก็เทรดได้เป็น e-book เนาะลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของกราฟก็ลองกดเข้าไปดูในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับราคา990 บาทนะสำหรับ e-book เล่มนี้นะครับ รีบสั่งซื้อก่อนปรับราคานะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Twitter กันก่อนเลยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ตอนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาถือว่า ยัง น่ากังวลอยู่นิดนึงนะครับผมก็เลยได้ว่าล่าสุด Twitter นะครับได้ออกมา report เนาะในเรื่องของ รายได้นะครับที่ลดลงกว่า270ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในไตรมาสที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมซึ่งส่วนหนึ่งเขาก็ อ้างว่าเนาะหรือว่ามองว่ามันเป็นในเรื่องของความไม่แน่นอน ของคุณอีลอน มัสก์ด้วยนั่นแหละนะครับผมที่จะซื้อจะไม่ซื้อนะครับผมไม่แน่นอนเนาะก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ Twitter ค่อนข้างกากระอ่วนแล้วก็มีปัญหาอยู่พอสมควรในช่วงนี้นะครับรวมถึงมีในเรื่องของค่า ad โฆษณาที่มันลดน้อยลงไปด้วยนั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่วงที่ยากลำบากสำหรับ Twitter นะแต่ก็ผมคิดว่าคนก็คงชอบใช้กันอยู่นะครับผมก็ใช้อยู่เนาะแต่ก็ตอนนี้รายได้ค่า ad โฆษณามันลดน้อยลงไปนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ investing.com นะครับก็ได้รายงานนะว่า S&P 500 นะครับ NASDAQ ร่วงนะครับผม ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า Social Media Stock หรือว่าหุ้นต่างๆที่เป็น Social Media อย่าง Twitter นี่แหละ ได้ร่วงนั่นเองนะครับซึ่งไม่ได้มีแต่แค่ Twitter ที่ร่วงเนาะล่าสุดทาง Snapchat นะครับหรือว่าหุ้น Snap นั่นแหละร่วงกว่า 35% นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่โหดอยู่พอสมควรนะครับสำหรับในหุ้นเทคต่างๆเนาะโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียในช่วงนี้ที่ผลประกอบการไม่ค่อยจะดีมากมายนักนะครับผมรวมถึงMeta นะหรือว่า Facebook นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ Alphabet หรือว่า Google นั่นแหละ ก็ร่วงลงไปกว่า 5% แล้วก็ 2.5% ตามลำดับนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ทำให้ NASDAQ หรือว่าตลาดหุ้นอเมริกาช่วงนี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่บ้างแล้วนะครับผมในราคานี้เนาะหลังจากที่เขียวฟินๆมาตลอดทั้งอาทิตย์นะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางกระทรวงยุติธรรม แล้วก็กลตที่ทางสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับเรียกได้ว่าล่าสุดได้ตั้งข้อหาเนาะสำหรับอดีตนะครับ Product Manager ที่ทาง Coinbase นั่นเองนะครับก็มีเรื่องอื้อฉาวขึ้นมานะฮะว่าทำการ เทรดหรือว่า ให้ข้อมูลเป็น insider trade เนาะคือเวลาที่ Coinbase เนี่ยมีเหรียญอะไรที่จะเข้ามา list เนี่ยเขาก็โอเคเขาไม่ได้เทรดเองเนาะแต่เขาก็บอกให้คนอื่นเทรดนะครับก็คือเป็นพี่ชายแล้วก็เพื่อนๆพี่ชายประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ทำให้ มีการตั้งข้อหา ต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งมูลค่าเม็ดเงินเนี่ยก็ได้กำไรราวๆสัก 1 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองสำหรับ Insider Trade นะครับซึ่งก็ถ้าใครจำกันได้นะเวลาที่มีเหรียญอะไรจะเข้าไป list ใน Coinbase หรือว่ามีเหรียญอะไรจะเข้าไป list ใน Exchange ใหญ่ๆเนี่ย มันชอบที่จะราคา moon สักรอบหนึ่งนะครับผมสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะก็เป็นหลัก 100%เนาะในช่วงในขณะนั้นก็หลายคนน่าจะจำกันได้ดีนะครับก็ถือว่ามี Insider Trade นั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีเนาะที่จะได้กำจัดออกไปนั่นแหละนะครับก็ ช่วงนี้เริ่มที่จะมีข่าวไม่ดีมาบางส่วนสำหรับในแวดวงของวงการคริปโตนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมทางกลตเนาะก็ได้มาตั้งข้อหาถูกต้องไหมซึ่งล่าสุดทาง Coinbase นะฮะก็ได้ตอบกลับนะครับบอกว่า Coinbase ไม่ได้ ขายในเรื่องของตัว Security นะครับกลตจะมาทำไมนะครับผมประมาณนั้นเนาะซึ่งทางกลตก็ได้บอกเองนะครับว่า 9 ใน 25 เนี่ยทางกลตมองว่า เป็น security นั่นแหละหรือว่าเหรียญต่างๆที่มีประเด็นในเรื่องของตัว insider trading เนี่ย มีจำนวน 9 เหรียญใน 25 เหรียญนะครับที่เขามองว่าเป็น security เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ แต่คือเขามองว่า 9 ใน 25 แสดงว่าอีก 16 ก็คือ ไม่ใช่ security นั่นเองนะครับก็เลยได้ว่ามีอีกหลายตัวนะที่ไม่ใช่ security นะครับไม่ได้มีแต่แค่ Bitcoin ตัวเดียวที่ไม่ใช่ security นะครับหรือว่าที่ไม่ใช่หลักทรัพย์ที่จะต้องอยู่ภายใต้การกำกับแล้วก็ดูแลของกลต.ที่ทางสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องรอจับตากันดูนะครับผมว่าสู้ในคดีนี้ จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับแต่ก็ทำให้เราได้รู้นะว่ามุมมองของกลต.ก็ไม่ใช่ว่า Bitcoin จะเป็น เหรียญเดียวที่ไม่ใช่ Security นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Three Arrow Capital Founder อย่างคุณซูซูกันบ้างนะครับที่ล่าสุดก็ หายไปค่อนข้างระยะหนึ่งแล้วนะครับผมล่าสุดได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Bloomberg นั่นเองนะครับผมก็ได้พูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์กับทาง Terra Founder หรือว่าคุณโดควอนนั่นแหละนะครับว่า คือมีความมั่นใจมากเกินไปนั่นแหละนะครับผมเราก็มั่นใจว่า ตลาดเนี่ยมันบูมมาค่อนข้างนานเนาะซึ่งก็เลยทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะฮะหรือว่ามองว่ามันจะไปต่อนั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ทำให้ Three Arrow Capital ค่อนข้างกระอักกระอ่วนอยู่พอสมควรนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นหนึ่งเนี่ยผมก็คิดว่าน่าที่จะมาจากในเรื่องของ Terra หรือว่าเหรียญ Luna ด้วยนั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับเขาก็ได้บอกนะว่า position ใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมก็คือ มีส่วนเอี่ยวกับทาง Terra Ecosystem นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็เหรียญ Luna มันลงไปเหลือศูนย์นั่นเองเนาะซึ่ง ทาง T Arrow Capital เนี่ยก็ได้เข้าไปลงทุน Luna คือ Early มากๆแล้วเนาะแต่คือเขาโดนในเรื่องของการล็อกเอาไว้นั่นแหละนะครับ ไม่สามารถที่จะขายได้ ซึ่ง ก็พอขายไม่ได้ปุ๊บมันก็ราคาหายไปเลยประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยจะทำให้เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับ รวมถึงนะครับผมทาง คุณซูซูนะครับก็ ปฏิเสธเนาะในเรื่องของการให้ข้อมูลว่าอยู่ที่ไหนนะครับผมแต่คาดการณ์เนาะ ว่าปลายสายเนี่ยน่าจะอยู่ที่อาหรับเอมิเรตหรือว่า UAE นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราพูดถึง Luna ผมขอพาไปดูในเรื่องของไทม์ไลน์ย้อนหลังอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับเรื่องที่ผมกำลังจะพูดเนาะก็คือเป็นในเรื่องของทาง Luna Foundation Guard นะครับที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการประกาศนะว่าจะซื้อ Bitcoin เข้าไปในตัว Reserve นะครับก็เลยได้ว่าตอนนั้นทำให้ตลาดคริปโตเกิดความคึกคักเลยนะครับ ก็ซื้อไปทั้งหมดเนี่ยราวๆ80,000 Bitcoin เนาะแล้วก็ dump ลงมาในช่วงที่ตลาด crash ช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมรวมถึงถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะ ตอนนี้กว่า 250,000 Bitcoin นะครับผมอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง นักวิเคราะห์นะครับผมจากทาง Arcane นะครับผม Arcane Research เนาะก็เอาข้อมูลมาให้กับเราได้ดูนะครับว่ากว่า 236,237 BTC เนี่ยเทขายจากกระเป๋า ใหญ่ๆต่างๆในช่วงก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับซึ่งเริ่มจากซ้ายมือนี่เลยฮะคือ Luna Foundation Guard เนาะ 80,000 นะครับผม 80,000 เรามาเป็น Tesla นะครับผมแล้วก็Purpose นะครับ 24,000 แล้วก็ Three Arrow Capital 22,000 นะครับแล้วก็ Celsius 21,000 นะครับผมรวมถึงเหมืองต่างๆ นั่นเองที่เทขายกันอยู่ในณขณะนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะเหมืองก็เทขายในช่วงเดือนเมษที่ผ่านมาอย่างหนักมากๆเลยนั่นแหละนะครับ ก็เรียกได้ว่าขายจน เหมืองต้องขายแล้วนะครับผมประมาณนั้นนะก็ คาดการณ์นะครับคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะ ไม่รู้ว่าใครจะได้ขาย หลังจากนี้อีกหรือไม่นะครับอันนี้ผมก็คงตอบไม่ได้นะแต่ก็ถือว่าเราอยู่ในช่วงที่ค่อนข้าง มีการเทค่อนข้างเยอะแล้วแหละ ถ้าเราพูดถึงนะ แต่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไป หรือว่าอย่าเพิ่ง มั่นใจอะไรไปว่ามันจะไม่มีใครเทอีกนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครทำอะไรอยู่เบื้องหลัง หรือว่ามีหมกเม็ดอะไรอยู่อีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดูเรียกได้ว่าเทกันกว่า 230,000 บิตคอยแล้วในณขณะนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูทิศทาง Pi Cycle กันบ้างนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่ง indicator ที่เราได้พูดถึงกันไป <coughs> ก่อนไปครับในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้เนาะซึ่งเวลาที่เกิด Pi Cycle เนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของ Prediction นั่นแหละว่าราคาตอนนั้นจะเป็นราคา bottom หรือว่าราคาต่ำที่สุดแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะทุกๆ ครั้งที่มันเกิดในเรื่องของเส้นแดงตัดลงเส้นเขียวตรงนี้ก็คือหลุมแล้ว ตอนปี 2015 ตอนปี 2018 แล้วก็ตอนปี 2022 ที่ก็ผ่านพ้นช่วงหลุม ถ้าเรามองในแง่ของตัว Pi Cycle เนาะซึ่งเราไม่รู้ว่าจะถูกหรือว่าจะผิดนะครับ แต่ก็คือข้อมูลคือด้วยความที่ข้อมูลย้อนหลังมันมีให้เราดูไม่ได้เยอะมากมายเนาะก็คงจะไม่สามารถที่จะมั่นใจอะไรได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างใจอุ่นใจชื้นได้อยู่พอสมควร แต่ก็อย่า all in อย่าไปมั่นใจอะไรเกินเหตุ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมในโลกของคริปโตเนาะอาจจะผิดพลาดก็ได้นะครับยังไงใจเย็นๆนะครับ แต่ก็ถือว่ายิ้มได้อยู่พอสมควร เพราะว่าเวลาที่ Pi Cycle เส้นแดงตัดลงเส้นเขียว วันสองวันหลังจากนั้นมันขึ้นเลยนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนกันขึ้นเลยเช่นเดียวกันนะครับผมในขณะนี้นั่นเองเนาะประกอบกับนะครับถ้าเราดูในเรื่องของตัว pattern chart นะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้ละม้ายคล้ายคลึงกับในตอนปี 2015 ถึง 2017 นั่นเองที่โอเคมีในเรื่องของ falling wedge ลงมาเนาะแล้วก็ ทำ double bottom แล้วก็ double top ในเวลาเดียวกัน นั่นแหละนะครับผมในขณะนั้นเนาะแล้วก็ตามมาด้วย bull run นะครับซึ่งครั้งนี้ falling wedge แล้วก็ double bottom พร้อมกับ double top ตามด้วย bull run หรือไม่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอจับตากันดูว่าจะคิดถูกคิดผิด ประกอบกับในขณะนี้นะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของ chart market cap ของคริปโตทั้งหมดในขณะนี้นะครับ ก็เลยได้ว่าทำในเรื่องของตัว head and shoulder ที่เป็น invert นะ เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็เบรกขึ้นมาสำหรับแนวต้านตรงนี้เนาะแล้วก็ กลับมา retest อีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องรอดูว่า retest รอบนี้ retest อยู่หรือไม่นะครับ ซึ่งถ้า retest อยู่เนี่ยก็ หรือว่าถ้ากลับมา test แนวรับแล้วก็ไปต่อได้เนี่ยก็ถือว่ายิ้มได้ แล้วก็ต้องรอจับตาว่า จะจริงแบบนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่จากทาง El Capo Proof นะครับ ต้องขอบคุณข้อมูลสำหรับข่าวสาร แล้วก็วิเคราะห์ต่างๆด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ support ช่องนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดปุ่มแถบ Community ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมสามารถจะเข้าไปดู ข้อมูลที่ผมได้โพสต์ลงไปนะครับในแถบตัว Community นะคิดว่าน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปด้วยนั่นเองนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สามารถที่สั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ก็ต้องขอบคุณมากในการ support กันเสมอมาเนาะหรือว่าจะดูในเรื่องของข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูล research ต่างๆ ก็สามารถกดดูในเรื่องของเนื้อหาข้อมูลพิเศษ เดือนละ 450 บาท ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ